สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับอันอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์พี่ๆคะวันนี้นำรถมาให้ดูอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย 68 แยก1เลี้ยวซ้ายลงสะพานมาจะเจอบริษัทอันเลยนะ บริษัทเพชรยนต์นะคะบจกเพชรยนต์จำกัดนะคะพี่ๆขาขายเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะที่นี่นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1เลี้ยวซ้ายลงสะพานมานะ ปักหมุดบจกเพชรยนต์นะคะจะเจออันเลยนะพี่ๆ ถ้าใครมาดูรถไม่ได้ก็ดูวิดีโอประกอบการตัดสินใจไปนะคะ วันนี้นำมาให้ดูอีกหนึ่งคันเช่นเคยพี่ๆค่ะสำหรับรถเกรด A คัดเกรดมาแล้ว มือหนึ่งป้ายแดงมือเดียวป้ายแดงจบๆมาเลยนะคะ อยู่กับเพชรยนต์เป็นมือที่2รับประกันให้เลยโครงสร้างเดิม warranty ให้พี่ๆค่ะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ วันนี้นำมาให้ชม 1 คันนะคะกับ Honda City นะคะ คันนี้เครื่อง 1.5 ตัว S ตัว SV นะคะ เป็นตัว plus ด้วยนะคะ SV Plus ตัวเครื่อง 1.5 เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ รายละเอียดตัวรถนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะไมล์การใช้งานวิ่งไปที่ 123,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายนะคะถือว่าราคากำลังดีเลยทีเดียวนะคะ 439,000 บาทนะคะ รถจากป้ายแดงประมาณ 300,000 เลยนะคะคันนี้ พี่ๆคะ439,000 บาทไมล์123,000 กว่าโลนะคะ รถปี 18 เท่านั้นนะคะพี่ๆคะ body เดิมโครงสร้างเดิมรับประกันให้ warranty ให้เลยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์นะคะคันนี้มาดูกันก่อนนะคะในตัว body นะคะพี่ๆด้านข้างนะคะ สีนะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มมาแต่อย่างใด warranty ให้เลยว่ารถเกรด A แน่นอนนะคะ ตัวโคมไฟด้านหน้านะ มาเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะพี่ๆไฟเลี้ยวแยกมาเรียบร้อยนะคะ โคมไฟสวยๆ ใสๆแบบนี้มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ รับประกันว่าโครงสร้างเดิม body เดิมเช่นเคยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะพี่ๆใช้งานได้ปกติเสริมสมรรถภาพในการขับขี่ได้ดีนะคะ สีนี้ต้องบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวนะคะ เป็นสีเทาหายากนะคะ เขาเรียกว่าเทาดำนะคะ มีแค่คันเดียวเลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะ อยากดูเป็นคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทนะคะ รถปี 18 ไมล์123,000 โล ติดต่อมาที่เบอร์ 0918820616 หรือจะเป็น Line AUN19Z ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,000 เท่านั้นนะคะ 7,500 สวยๆ ไปเลยคันนี้ ตัวกระจังหน้านะคะ ตัว H นะคะ โลโก้แบตทุกอย่างครบปกตินะ กระจังหน้านะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวแบตเหมือนกันนะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยนะ ช่องระบายอากาศระบายลมเป็นรังผึ้งนะพี่ๆ แข็งแรงทนทานนะคันนี้ นี่ กดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนมา ให้พี่ๆดูนะคะ7หน้า7หลังป้ายทะเบียนสวยมากนะคะ7กด3837สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่ๆค่ะปีเกิดใครนะคะวันเกิดใครนะคะมาเอาไปคันนี้นะคะ ตัวโคมไฟด้านหน้านะคะทั้งสองฝั่งนะคะสวยใสแบบนี้เลยนะไม่มีที่ตินะคะสำหรับคันนี้นะรับประกัน warranty ให้ด้วยว่าโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านข้างนะ body ด้านข้างนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ body เดิมๆแบบนี้นะสีเดิมๆเหรียญ3คนตัวรถนะดูนะคะไม่มีร่องรอยของลักยิ้มนะคะ ตัวแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นแม็กอลลอยหน้าเงาอลลอยรมดำเดิมแท้ของ Honda นะคะคันนี้นะแม็กขอบ16นะคะยางได้ยาง Bridgestone ปีเท่าไหร่นะคันนี้ปี23หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ปี22ยาง Bridgestone ปี22นะคะทั้ง4เส้นเลยแม็กแท้เดิม Honda นะคะอลลอยรมดำอลลอยหน้าเงานะคันนี้สวยๆเลยนะคะสเปคยาง 185/55 R16 ก็คือขอบ16นั่นเองนะคะพี่ๆ ดูนะคะดอกยางครบๆแบบนี้เอาออกไปใช้งานได้อีกปี2ปีเลยนะ ดูในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะซุ้มเดิมๆคัสซีเดิมๆคันนี้ warranty ให้ไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำกับสีกับกอไม้มาแน่นอนนะคะไม้แท้ไม้เดิมนะคะขายออกมายังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะพี่ๆค่ะ กระจกข้างหน้านะคะน่าจะติดฟิล์มมา 80นะคะพี่ๆเพราะว่ามองไม่เห็นเลยนะคะ60 80เลยแหละคันนี้พี่ๆค่ะเดิมแท้ตัวเดิมแท้ Honda นะคะกระจกนะ นี่นะคะยังมีโลโก้ติดอยู่สวยๆตรงนี้เลยนะภาษีพรบนะคะต่อให้เรียบร้อยนะคะออกไปพร้อมใช้งานเลยนะ มือเปิดประตูนะคะคนละสีกับตัวรถนะคันนี้เป็นสีโครเมียมนะคะมีเซ็นทรัลล็อกนะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะตัวซิตี้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้กระจกแท้เดิม Honda นะคะทั้ง4บานเลย ฟิล์มน่าจะ80รอบคันพี่ๆค่ะดูแล้วนะ ดูภายในกันหน่อยนะคะ เปิดมาภายในนะ เห็นก่อนเลยสิ่งแรกก็คือตัวเบาะนะคะตัวเบาะนะเบาะออกทรงสปอร์ตนิดนึงพี่ๆตัวเบาะนี้ออกทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะอารมณ์แบบ bucket seat นะตัวเบาะนะแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะเดิน stitching ได้มาสีขาวนะสวยๆแบบนี้นะคะเกียร์อัตโนมัติหน้าจอทุกอย่างมาครบนะ push start นะพี่ๆนะพวงมาลัย multifunction นะคะแบบ3ก้านหนังแท้ Honda แน่นอนนะคะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันไปดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตนะคะ จุดสำคัญของรถนะคะ เราไล่ให้ดูเลยนี่นะคะ น็อตนะคะเหลี่ยมยังไงยังเหลี่ยมอย่างนั้นนะคะ ไม่มีร่องรอยของหัวน็อตถูกงัดแงะออกไปพี่ๆเห็นไหม warranty ให้เลยว่ารถเกรดเอนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือหัวน็อตเดิมแท้แล้วก็ฝุ่นแค่นั้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวก่อนออกรถกับอันนะ ซื้อรถกับอันอันทำให้ทุกอย่างนะคะ ความสะอาดเอาไปเลย100สภาพรถเอาไปเลย100นะคะ ความสวยของรถเอาไปเลย100คุณภาพก็เอาไป100นะคะ มาดูนะคะ หัวน็อตเดิมแท้แน่นอน warranty ให้เลยฝั่งนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอน ฝั่งไหนก็ไม่เคยนะ มาดูนะคะด้านล่างเช่นกัน หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะคะเขาดูยังไงให้ดูนะคะ กี่เหลี่ยมนับเลยนะคะ เหลี่ยมยังไงยังเหลี่ยมอย่างนั้น ไม่มีรอยงัดแงะนะคะ พี่ๆสีไม่หลุดไม่ล่อนนะ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ เพจแท้เพจเดิมนะคะ ต้องเลขเครื่องเลขถังตรงนะ นี่นะคะ แผ่นเพจเดิมๆแบบนี้ warranty ให้ว่ารถเกรดเอนะคะ เคยทำสีโป๊สีทับมานะคะถูกเพจถูกถอดออกไปรับรองหัวน็อตพวกนี้มีรอยแน่นอน แต่นี่แท้เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถอดหัวน็อตนะคะ warranty ให้เลย ในส่วนของซุ้มนะคะ ซุ้มประตูนะเสาเอ็นนะคะพี่ๆขาประตูไม่ไหลนะ นี่ยืดหยุ่นได้ดีเช่นเคยนะคะ รถปีใหม่ๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ เดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยงัดแงะนะพี่ๆดูนะ mark เดิมเขียวๆแบบนี้นะคะ warranty ให้ว่ารถเกรด A เท่านั้นนะ ซื้อรถกับอันนะคะพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยนะ บริษัทอันเปิดทำการมา 24 ปีนะคะ ไม่หลอกไม่จกตาขายเฉพาะรถเกรด A นะ ใครมาดูเกรดอื่นไม่มีนะคะ แนะนำให้ไปที่อื่นได้เลย แต่ถ้าอยากได้เกรด A มาที่นี่นะคะ คุณได้รถถูกใจแน่นอนนะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีตะเข็บไม่มี stitching ได้มาแล้ว เป็นเบาะผ้านุ่มๆนวลๆแบบนี้เลยสีเทาดำนะ สวยงามนะคะ ห้องโดยสารโดยรวมนะ พี่ๆดูนะ สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยของ การเขียนยันอะไรไว้บนหลังคานะคะคันนี้นะ ถ้าอยากไปลงยันลงอาคมนะคะ มาออกไปแล้วไปลงเองได้นะคะคันนี้ มาดูในส่วนของตัวท้ายกันนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะมาเป็น LED เรียบร้อยเลนฮาโลเจนพี่ๆค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดอยู่กระจกด้านหลังนะ ไฟเบรกทับทิมนะคะ ตัวสเกิร์ตนะ พวกสเกิร์ตด้านหลังอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นตัวเฉพาะพิเศษของเขาขึ้นมาเป็นตัวท็อปนะ ตัว S ก็มีเหมือนกันพี่ๆตูดคล้ายกันนะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างติดปกติดีนะคะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามีหน้าจอต้องมีกล้องนะคะคันนี้นะ shark fin นะคะพี่ๆเห็นไหมตัวครีบฉลามมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปมานะ เปลี่ยนจากเสาอากาศเป็น shark fin มาแล้วนะ กระจกนะ เดิมแท้โตโยต้านะคะพี่ๆนี่อ้าวเดิมแท้ Honda ขออภัยนะคะโตโยต้าอีกแล้ว Honda นะไล่ฟ้าไล่หมอกมาเรียบร้อยนะคะ iVTEC นะคะพี่ๆขาสวยงามนะ ตัวด้านหลังรถนะคะ สีเทานะ สีหายากบอกเลยว่าคันนี้มีแค่คันเดียวนะ หลุดคือหลุดนะคะ ใครไม่รีบจับไม่รีบจองไม่ได้เป็นเจ้าของกันจริงๆนะ ไปดูในตัวภายในกันนิดนึงลงรายละเอียดอีกที เปิดมาก่อนที่แผงประตูพี่ๆค่ะ แผงประตูนะ พี่ๆดูนะคะ มันมีเสียงรบกวนนิดนึงนะพี่ๆอันจะพยายามนะคะแผงประตูนะคะนี่เดี๋ยวตัดเข้าไปในรถเลยดีกว่า อันนี้เป็นเยื่อหุ้มมาพี่ๆค่ะเป็นคล้ายๆแบบผ้าสังเคราะห์มานะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ ดูในส่วนของกระจกนะคะพวกนี้นะปรับล็อกอัตโนมัตินะคะกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานด้านผู้ขับเลยนะคะมือเปิดตรงนี้นะคะเป็นโครเมียมอันนั้นขอสตาร์ทรถก่อนพี่ๆแต่ว่าลืมกุญแจไว้ข้างนอก วิถีเซลล์นะคะขออภัย ได้มาแล้วนะคะอดใจรอกันนิดนึงนะคะ ของดีต้องรอนี่นะคะชึ่งเดียวติดเลยมาดูนะในส่วนของตัวไมค์นะ แอร์นะคะลมเย็นมากนะสัมผัสได้สิ่งแรกเลยนะคะห้องเครื่องลมแอร์ออกมาไม่มีกลิ่นเหม็นอับแต่อย่างใดแอร์เย็นมากพี่ๆดูนะคะที่ตัวไมค์นะไมค์ 123,530 กิโลเมตรนะคะพี่ๆคะนี่เห็นไหมบอกเลยนะคะหน้าจอแจ้งเตือนทุกอย่างนะคะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ น้ำมันนะคะแจ้งเตือนหมดนะกี่องศาแจ้งเตือนนะคะนาฬิกาเรายังไม่ได้ปรับให้เนาะตอนนี้อาจจะทุ่ม6 นาทีแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเพิ่งเที่ยงนะพี่ๆมาดูกันเลยนะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะต้องบอกเลยว่าไมล์แท้เดิมประวัติศูนย์นะ คันนี้ประวัติศูนย์ออกมาแค่มือเดียวนะคะแล้วมาอยู่ตกมาอยู่กับเพชรยนต์นะ มาดูนะคะในส่วนของกระจกตรงนี้นะคะเป็นปรับ พับไฟฟ้านะคะสามารถ control ได้นะคะในตรงนี้นะพี่ๆ ปุ่ม econ นะคะมีไว้ให้ด้วยนะกันล้อสะบัดกันล็อกล้อได้นะคะคันนี้ล็อกล้อกันล้อสะบัดให้นะคะพวงมาลัย multifunction แบบ3ก้านหนังแท้โตโยต้าพี่ๆขานี่สีเทานะคะ piano black นะ สวยๆแบบนี้นะคะปุ่มรับโทนนะคะได้ตรงนี้นะตรงนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะเปลี่ยนโหมดเลือกขึ้นนะคะพี่ๆอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเซตเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะพี่ๆภายในตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นหน้าจอนะคะ กดหน้าจอได้เนาะตรงนี้ มันจะ control ในหน้าจอได้นะคะ ที่สำคัญนะคะท็อปตัวนี้มาสุดมี paddle shift ไหมนะคะมี paddle shift มาให้เรียบร้อยนะพี่ๆขาทั้งสองฝั่งทางด้านนี้เลยนะออปชั่นครบๆหรูๆคุ้มๆพี่ๆคันนี้ค่ะใครได้ไปนะอันบอกเลยว่าสุดคุ้มนะสำหรับซิตี้คันนี้นะไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ engine start นะคะพี่ๆขาหน้าจอนะสัมผัสเล่นได้ปกติอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูเลือกขึ้นก่อน เพิ่มเสียงนะคะพี่ๆ หาเพลงฟัง ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่าคลื่นไม่ค่อยดีนะคะพี่ๆ บลูทูธได้นะคะ จะใช้เป็นบลูทูธก็ได้เนาะกดเข้าไปหน้าจอ home เนี่ย AM FM USB นะคะบลูทูธนะโทรได้ setting ตั้งค่าตรงนี้เนาะรับโทรได้นะคะในโทรศัพท์ ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะตัวแอร์นะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะพี่ๆขา auto แบบดิจิตอลนะคะ เพิ่มลดสัมผัสนี่โอ้ย option คมคมคุ้มคุ้มพี่ๆขา นี่นะ ขายไปนะคะ ขายคลิปอยู่ตอนนี้ก็อยากได้ไปใช้เองนะคะพี่ๆขาตัวนี้สามารถใช้ power outlet ได้นะคะ ชาร์จตัว power outlet ได้นะคะ ชาร์จไฟได้อีกนะทีหนึ่งนะ เกียร์อัตโนมัตินะพี่ๆนี่ อันเข้าเกียร์ N ไว้นะคะ รถจะวิ่งตอนไหนก็ไม่รู้นี่นะ เดี๋ยวถอยหลังไปถอยหลังมานะ พี่ๆดูนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะมีแก้วช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ สวยๆเลยนะ option ครบๆนะคะเบรกมือนะคะ ตรงนี้เก็บของได้อีกวางของได้เนาะสำหรับใครที่ขึ้นมาวางกุญแจนะคะ มันเป็น smart keyless เนาะนี่ เห็นไหมวางได้ปุ๊บตรงนี้วางโทรศัพท์ก็ได้นะคะมีช่องเก็บสัมภาระให้อีกพี่ๆด้านในตรงนี้ใส่ของได้อีกเยอะนะคะ แก้วนงแก้วน้ำวางได้ 3-4 ช่องนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะสำคัญสำคัญนะคะ ตัว book นะคะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นสมุดนะคะ ไว้ดูนะ ข้อมูลคู่มือการใช้งาน ภาษีพรบทุกอย่างสำเนาทะเบียนรถให้ไว้ในนี้นะคะ ออกไปพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปนั่งต่อเองให้เสียเวลา นี่พี่ๆเลยมา 13 นาทีแล้วสำหรับใครที่สนใจคันนี้อันบอกว่ามีแค่คันเดียวนะ รับรองให้เลยว่าอยู่ไม่เกิน 2 วันออกแน่นอนมีแค่คันเดียวนะ สเปคนี้สีนี้นะคะ หายากด้วย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ 1.5 ตัว SV Plus นะคะ Honda City ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างและไลน์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวอันพาไปดูห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาค่ะพี่ๆห้องเครื่องยนต์กันแล้วนะคะไล่ให้ดูหัวน็อตเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่ต้องเป็นห่วงพี่ค่ะรถแค่ 5-6 ปีนะคะ สมรรถภาพยังเหมือนเดิมแน่นอนนะรับประกัน warranty ให้นะ พี่ๆเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะออกรถไปนะ พี่ๆออกรถกับอันไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงนะคะ ว่ารถจะมีปัญหาหลังการขายและเซลล์ไม่สนใจนะ สนใจตั้งแต่เริ่มทำเคสจนปล่อยรถออกไปนะคะพี่ๆค่ะแชทไม่หายไลน์ไม่เงียบทักมาได้เลยนะ เบอร์กับไลน์ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ พิมพ์เบอร์เมมไลน์ทุกอย่างพร้อมนะคะ พร้อมคุยกันทักมาได้เลย 24 ชั่วโมง พี่ๆดูหัวน็อตแต่ละจุดเลยตรงคานด้านหน้านะคะ ตัวไฟไฟแท้เดิมนะคะ พี่ๆค่ะ ไฟแท้จาก Honda แน่นอนนะคะหม้อน้ำตัวเครื่องนะคะฉีดน้ำ ไม่มีแห้งแน่นอนพี่ๆค่ะ ห้องเครื่องโดยรวมนะคะ ตรงนี้ก็คือ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีร่องรอยของการ คราบน้ำมันรั่วซึมออกมาเลย ของเหลวทุกอย่างนะคะ ก่อนออกรถกับอันนะ ถ้ามันหมดอายุมันเสื่อมสภาพนะ อันเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เช่นกันดูแลให้นะคะพี่ๆระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดนะพี่ๆดู ไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะคะ ตรงฟานคานฝากระโปรงนะ ขึ้นไปเลย นี่ไล่ให้ดูนะคะ แต่ละจุด สปอตเม็ดอาร์คฉนวนกันความร้อนทุกอย่างนะคะ ซีลนะคะ ซีลแท้ซีลเดิมต้องจิกเข้าแบบนี้นะ มันมีรอยเล็บนะ พี่ๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าแสงมันมืดนะ นี่สวยๆนะคะ ตรงฝากระโปรงนะถ่ายให้ดูเลย เดิมแท้แน่นอนนะคะ วารันตีการันตีให้นะคะ พี่ๆขาเครื่อง iVTEC นะ 1.5 นะคะ เครื่อง 1,500 นะคะ ประมาณ 1,498 ซีซีพี่ๆคันนี้นะคะ4สูบนะ ใครที่สนใจนะคะอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทนะคะ 439,000 ไมล์ 123,000 กิโลเท่านั้นนะคะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยพี่ๆขาอย่าคิดว่าตัวเองซื้อรถไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ปรึกษาอันนะ ปรึกษาฟรีนะคะ โทรมาได้ไม่คิดตังค์นะคะพี่ๆขาไม่หลับรับโทรศัพท์ตลอดนะคะพี่ๆใครที่สนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยคันนี้พี่ๆอย่าลืมนะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ เบอร์พร้อมไลน์ด้านล่างให้ไว้แล้วนะคะ ของเราเกรด A เท่านั้นด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจองก่อนได้จองได้ก่อนติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้แอดขอตัวลาพี่ๆไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อันด้วยเนาะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ